อืม อืม พนักงานนวดค่ะ อืม ขยันจริงๆ ไม่มีเสื้อให้ใส่ด้วย ไม่มีเสื้อเบอร์ให้ด้วย อืม ช่างขยันอะไรขนาดนี้ ทำงานแลกข้าวค่ะ มีแต่อาหารเม็ดกับข้าวนะคะ ขนมเปียกไม่มีค่ะ อ่า นวดยังไง นวดดีๆสิคะ นวดดีๆ หมอนวดคะ หมอต้มคะ หมอส้มทำดีๆค่ะ หมอส้ม โอ้ย โอ้ จะหายเมื่อยไหมเนี่ย หมอต้มนวดดีๆ นวดดีๆ อืม อืม ถ้าไม่มีผ้ารองนะคะ อ่า คุณลูกค้าค่ะ หนังถลอกค่ะ อืม ขยันจริงๆ คืนนึงไม่รู้กี่รอบค่ะในการนวด ถ้าไม่มีผ้านะคะ ขอบอกเถอะค่ะ ทะลุค่ะ เนื้อทะลุ เออ ขยันจริงพ่อส้ม ขยันสุดๆ อืม อ่าโฮม อ่า มือ มือ มือนวดนะคะ แต่ตาหา